ฟันแท้3คู่ขึ้นไปเพศผู้3ตัวจะมั่นใจว่าจะตัดสินยากกว่า 20 ตัวเพราะว่ามันสูสีดูดีมันใกล้เคียงกันมากนะครับผมมีประสบการณ์เมื่อเช้านี้วัวครับ2ตัวผมใช้เวลา1 ชั่วโมงก็พอ ขณะที่รุ่น ATV 10 ตัวผมใช้เวลา 15 นาที เป็น4ตัวแล้วใช่ไหมโอเคครับได้ เข้ามา ผมเชื่อว่ารุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นวัวเขาเรียกว่ารุ่น senior senior แปลว่าอาวุโสนะ เขาเรียกว่าสุดๆจะอยู่ที่รุ่นนี้นะพี่น้องครับ ลองดูนะครับ หมายแรกๆที่เดินเข้ามา36ครับเพิ่มโชคโอ้โหนี่ไง ไม่ต้องห่วงแต่ละตัวนี่รับประกันคุณภาพในเรื่องถ้วย ผมไม่แน่ใจว่าได้เคยถ้วยได้ถ้วยพระราชทานมาทุกตัวป่ะเนี่ย นะทุกตัวแล้วมั้งเนี่ย นะครับ ดูวงเขาพี่น้องงามไม่มีที่ติเห็นไหม33เดินเข้ามาครับทองใบโอ้โหนี่ก็ทองใบเนี่ยต้องรับประกันคุณภาพนะครับรับประกันคุณภาพทองใบเนี่ยโอ้โหเหมือนกันนะครับเพิ่มโชคนี่ก็รับประกันคุณภาพ เอาละวะ ที่กำลังย่องย่องมานี่ ใครเอ่ยเนี่ย เงินแท้เหรอ โอ้โหเงินแท้ต้องเจอทองแท้ เงินแท้ เอ๊ะคนจูงเนี่ยเคยจูงเพชรมงคลไปไหน48เข้ามาใช่ไหม เจ้าตะวัน เจ้าตะวันจากทับทันอุทัยธานี48นะครับ เจ้าตะวัน นะครับ สุดท้ายกำลังย่องย่องเข้ามานะครับเบอร์40เงินแท้ครับจากอุทัยธานีเหมือนกันครับ โอ้โหเนี่ยดูครับดูแต่ละตัวนะครับพี่น้อง ดูแผ่นหลัง ขึ้นไปนอนได้ครับขึ้นไปนอนได้นะครับ ดูนะครับ เรียงหมายเลขให้ ผู้จัดการด้วยนะครับริงแมนหรือผู้ช่วยกรรมการตัดสินนะครับ เรียงให้กรรมการด้วยนะครับให้กรรมการได้นั่งพัก ก็33 36 40 48นะครับ เชิญท่านคณะกรรมการครับเชิญครับ ผมเชื่อว่ารุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นหนึ่งที่ ยากลำบากในการตัดสิน นะ ทุกตัวนี้เขาเรียกไม่มีการันตีการันตีนะครับ แต่พอสุวรรณชัยบอกผมเคยเห็นมาแล้วทุกตัว
ใหญ่มากเลยอะ
แต่ไม่แน่ครับ วันที่ท่านเห็นอาจจะไม่สวยเท่าวันนี้เพราะฉะนั้น สัตว์นี่จะมีความแตกต่างนะครับ อยู่ที่ อากาศอยู่ที่การเลี้ยงดูอยู่ที่ การจัดการในช่วงนั้นเอาเดินเอาละวะ ขอยืนเชียร์หน่อย เดินครับดูการเดินจะรวยมากเหมือนช้าง แล้วก็ งามเหมือนช้างเดิน สวยทุกตัวครับ ต้องบอกว่า แต่ละตัวนี่เคยได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานมาแล้ว ผมจำไม่ผิด สวยมากนะครับ ช่วยนะครับ ช่วยนะครับช่วย
เขาเดินเดิน
คงไม่นอนมานะ รุ่นก่อนนู้นนอนมา มีตัวนึงนอนลงไปเลยครับ
ไปที่ฟาร์มเงี้ยเขาบอกว่าตัวนี้ยังแค่ยังไม่หย่านม
ใส่เลย คนก็บอกว่าเป็นตัวไหน
ฟอร์มละบอก 300,000
ได้ถ้วยแชมป์ประเทศไทยระดับตัวตะวันมานะ
ถ้ารอหย่านมขึ้นอีก
เราก็ต้องตกลงเขาไปก่อนมาละจอง
นอนรอนะครับนอนรอ เอาละครับตอนนี้กำลังเป็น side profile side profile ก็คือดูจากด้านข้าง ดูจากด้านข้างก็เปรียบเทียบได้ครับตัวไหนควรจะ ตัวไหนมี ความแนวสันหลัง ตรง ตัวไหนมีพื้นท้อง
ชื่ออะไรครับพี่
ตรงตัวไหนท้องไม่เป็นท้องม้า
สวยมากเลยครับ
ตัวไหนที่ แนวสันหลังกับพื้นท้องห่างกันเยอะ ถ้าดูจากด้านข้างนะครับ ตัวไหน
ประมาณกี่โลนะพี่
ครับ จากด้านข้างนะครับ จากด้านข้างปุ๊บ ด้านท้ายครับ ด้านท้ายครับเดียว ท้าย ครับ จากต้นครับ มาครับ แข้งขาตอนเดินแข้งขาต้องขาขาไม่ ว่าเดินได้จริงไม่ได้หมายความแข้งขาเดินเร็วว่า ขามีอะไรผิดปกติไหม แปลงซ้ายแปลงขวาหรือไม่ ตัวก็ต้องเดินไปข้างหน้าด้วย กล้ามเนื้อระหว่างขาหน้าเราเรียกว่าเสือร้องไห้ นักใหญ่ไปก็ไม่ดีนะครับแต่ว่าความใหญ่ ไขมัน ความใหญ่สะสมด้วยไขมัน ส่วนใหญ่ไขมันจะสะสมอยู่ตรง ตรงหน้าอก บางตัวเป็นคน เมื่อรุ่นก่อนเนี่ยที่ท่านหมอสมศักดิ์ขอจับนะขอจับหน้าอก ไม่ใช่หน้าอกจุกนะ หน้าอกควายของตัวจำได้รุ่นที่แล้ว ก็จะคลำดูว่ามีอะไรผิดปกติไหม ที่มันจะบวมน้ำหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น ลูกอัณฑะก็เช่นกัน ลูกอัณฑะนี่บางตัวนี้ก็จะมีอาการบวม ซึ่งอาจจะ เป็นบางโรคบางชนิดก็ได้นะครับการบวมของลูกอัณฑะ แต่ผมเชื่อว่า ระดับควายระดับนี้ปล่อยให้เป็นโรคเป็นไปไม่ได้ นะครับ ทีนี้ก็คณะกรรมการก็อาจจะจับเทียบเป็นคู่ๆนะครับ ตัวไหนที่อาจจะห่างเขาหน่อยก็ คัดออกไปข้างนอก นะ จะมีคู่เอกกับคู่รองนะ อาจจะเทียบบั้นท้ายก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะเอารายละเอียดอื่นมาจับอีก นะครับบั้นท้ายตัวนี้ได้เปรียบแต่ดูด้านข้างความลึกของอีกตัวนึงได้เปรียบ ดูด้านหน้าอีกตัวนึงได้เปรียบ ทีนี้ก็มาหักลบกลบหนี้กัน นะครับ สมมุติว่าต่างฝ่ายต่างถูกหัก ก็อาจจะมาตัดสินด้วยใบหน้า นะตัวไหนหน้าสวยหน้าหล่อนะหน้าตัวผู้ นะ วงเขาดีอัตลักษณ์ควายไทยดี นะครับ บางตัวก็ไม่สมส่วนนะครับบางตัวนี้ก็เหมือนควายพิการนะครับ ตัวเริ่มเทิมนะครับแต่คอเล็กนิดเดียวก็มี นี่นะครับ ก็ มีรางวัลชมเชย2รางวัลนะแต่รุ่นนี้มีแค่4ตัวนะครับ4ตัวคิดว่าน่าจะ ได้รางวัลทุกตัวนะครับ แต่ไม่แน่เสมอไปนะครับพี่น้อง เพราะว่า